สวัสดีค่ะ เจอกับมองชี่อีกแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุน เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันดีกว่าว่าภาพรวมเดือนธันวาคม 2567 ของชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe แล้วก็ขอขอบคุณ Super Thanks จากทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์เอ็มมาได้เลยเนาะหรือทักบ้านเขียวมาได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าภาพรวมของชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างเนาะในเดือนธันวาคม 2567 เริ่มเลย อ่ะ เรามองว่าเป็นเดือนที่อาจจะต้องมีเรื่องราวให้คุณต้องหลีกเลี่ยงไหม หรือว่าอาจจะมีปัญหาจนรู้สึกว่าเหนื่อยอยากพักก่อนอะไรแบบนี้เหมือนถอยออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงเพื่อแบบบรรเทาจิตใจตัวเองก่อนว่าขอตั้งหลักแบบนึงนะขอให้ตัวเองมีความมั่นคงนิดนึงก่อนที่จะแบบเริ่มต้นแก้ไขปัญหานี้ หรือมองว่า อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาไหมคุณก็เลยเลือกที่จะหลีกเลี่ยง อาจจะเป็นเวนั้นได้เหมือนกัน แล้วก็มองว่าในเดือนเนี้ย ถ้าใครแบบมีคนคุยหรือว่ามีคนเข้าหาเขาอยากให้ระวังนิดนึงเนาะการที่คุณทุ่มเทไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้อะไรกลับคืนมา คุณอาจจะมองว่าเขาสำคัญแต่เขาอาจจะไม่ได้มองว่า สิ่งที่คุณทำให้มันสำคัญขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ย ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง โอเคปะคือความรักอะสามารถมีได้สามารถทุ่มได้แต่ก็ต้องทุ่มให้ถูกคนถ้าทุ่มผิดคนมันก็จะกลายเป็นเราเองที่เหนื่อยเปล่าเนาะโอเค แล้วก็บางคนความสัมพันธ์อาจจะจบโดยที่แบบว่าไม่สามารถเป็นเพื่อนได้หรือไม่สามารถเป็นคนรู้จักได้เลยอะ อาจจะเป็นเวนั้นแล้วก็บางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนสนิทคนใกล้ชิดก็อยากให้ระวังพวกคำพูดหรือว่าอยากให้ดูดีๆว่าแบบ แต่ละคนอะที่คบมามันดีจริงไหมหรือว่าเขามาเพื่อหวังผลอะไรเนาะ แล้วหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาก็มองว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจะมีคนดีๆเข้ามาเนาะอาจจะเป็นกัลยาณมิตรหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาเป็น partner แบบในชีวิตอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้หมดเนาะอยู่ที่ว่าสภาพแวดล้อมตอนนั้นมันเป็นเหตุการณ์แบบไหนแบบถ้าคุณเจอปัญหาในเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานที่ดีไหมกัลยาณมิตรที่ดีที่แบบว่ามา support ในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มองว่าพอกลางๆเดือนคุณจะแบบอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินไหมหรือว่าอาจจะเป็นการวางแผนว่าจะไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็เลยต้องใช้จ่ายไปก่อนอะไรแบบเนี้ยเพื่อเป็นการจองโรงแรมหรือว่าจองที่พักหรือว่า ซื้อตั๋วซื้อบัตรคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะมันอาจจะเป็นแบบความยากลำบากในส่วนที่แบบว่าในเรื่องของการเงินที่ต้องพยายาม balance จากการให้มันดีขึ้นเนาะ เป็น way นั้น แล้วก็มองว่าในเรื่องของการงานก็คือไม่ได้หนักหน่วงอะไรก็คือทำงานได้เรื่อยๆชิลๆนั่นแหละแต่อาจจะมีปัญหานิดหน่อยในบางอย่างอะไรแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องการพูดจาเจรจาหรือว่าการสื่อสารกับแบบคนที่เขาไม่ได้หวังดีกับคุณแต่พยายามทำตัวเหมือนแบบหวังดีนะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตัวคุณเองจะมีความเด็ดขาดมากขึ้นในเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีความเด็ดขาดมีความรอบคอบมีความสุขุมมีความนิ่งขึ้น มองอะไรมองออกมองภาพรวมเก่ง แล้วก็ดูคนออกดูคนเป็น จากเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบดูคนไม่ค่อยเป็นอะไรแบบนี้แต่ว่าพอประสบการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่คุณเจอมามันทำให้คุณแบบเริ่มอ่านคนออกรู้แล้วว่าคนแบบนี้เข้ามาเพราะหวังผลหรือว่าคนแบบนี้เข้ามาแล้วแบบไม่ได้หวังดีกับคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็มองว่าในเรื่องของการงานอาจจะมีการสั่นคลอนนิดหน่อยหรือเปล่าอาจจะมีการปรับรากฐานในองค์กรหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายภายในองค์กรอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่ามันดูมีความแบบว่าไม่ได้มีความมั่นคงขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยหรือว่าบางคนอยู่ในช่วงที่แบบกำลังจะต้องเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ก็อยู่แล้วแต่กรณีของแต่ละคนว่าเหตุการณ์ที่เจอเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการงานของชาวราศีเมถุนเป็นยังไงบ้างเอ่ย การงานจะเป็นไปตามที่หวังถ้าคุณลงมือลงแรงอะไรไปก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีหรือว่าใครกำลังหางานอยู่ส่งเรซูเม่ไปหลายๆบริษัทก็มีโอกาสที่จะมีบริษัทติดต่อเข้ามาเนาะติดต่อเข้ามาพูดคุยแล้วก็ การงานก็จะมีความมั่นคงด้วยแต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าก็ทำงานประจำไม่ได้มีการโยกย้ายหรือว่าไม่ได้มีการส่งเรซูเม่ก็มองว่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าผลลัพธ์ทางการเงินก็จะดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าทางการงานรู้สึกว่าจะมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการงานอาจจะต้องอดทนนิดนึง กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนาะ แล้วก็ ให้ระวังคนแบบว่าคนในสังคมแวดวงที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสังคมที่คุณต้องแบบเข้าไปพูดคุยด้วยเพราะว่าเขาไม่ได้จริงใจกับคุณเนาะ ตัวคุณเองเวลาทำงานแล้วเห็นผลดีที่สุดก็คือการทำงานคนเดียวหรือว่าการลุยเดี่ยวการที่แบบทำอะไรด้วยตัวเองแบบยึดตัวเองเป็นหลักแบบว่าไม่ได้พึ่งพาคนอื่นคือไม่ใช่ว่าคุณทำงานคนเดียวในโปรเจกต์ที่เป็นทีมทีมหนึ่งนะแต่หมายถึงว่าตัวคุณเองไม่ต้องแบบคือแจกจ่ายงานเนี่ยแหละแต่ว่าทุกอย่างต้องผ่านตาคุณก่อนคือคุณจะไว้ใจให้แบบว่าคนนี้ทำดีคนนี้ทำเก่งแล้วแบบปล่อยผ่านอะไรแบบนี้ไม่ได้คุณต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบแล้วก็ดูคนให้เป็นเพราะบางทีเขาก็ตั้งใจที่จะทำงานแบบออกมาแบบไม่ดีอะไรแบบเนี้ย เพราะคิดว่าคุณอาจจะหละหลวมหรือว่าใจดีกับเขาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เขาแบบว่าแบบไม่ได้เห็นค่าว่าแบบ กว่าคุณจะมาอยู่จุดนี้ได้คือมันใช้ความสามารถนะแล้วก็ตัวคุณอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อยถ้าคุณเพิ่งเลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่งหรือว่าเพิ่งมีความมั่นคงในเรื่องของการงานเรามองว่าคุณอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึงด้วยความที่อยู่จุดสูงสุดมันก็จะมีความโดดเดี่ยวนิดหน่อยเนาะ มันจะมีความแบบอยู่ตรงนั้นแล้วแบบโอ๊ยโดดเดี่ยวจังแบบไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงหรือว่าพูดกับใครก็คือไม่ได้หรือว่าบางทีบางคนก็แบบเขาไม่ได้รับฟังหรือไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ทั้งๆที่เราทำเพราะว่าโดนสั่งมาอีกทีอะไรแบบเนี้ย โอเคต่อไปขอดูในเรื่องของการเรียนค่ะการเรียนเป็นยังไงบ้างของชาวราศีเมถุน การเรียนเรามองว่าใจเย็นๆหน่อยเนาะอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนถ้าใจเย็น ทุกอย่างจะไปได้ดี ถ้าใจเย็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบตั้งใจอ่านตั้งใจทำมันให้ดีที่สุด แบบไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะต้องจำได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้อะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นทุกอย่างมันจะไปแนวโน้มที่แบบว่าชัดเจนมากขึ้นว่า เนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มจำได้แล้วมันจะเป็นเวนี้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบว่าไปเร่งรีบกับมันอะบอกเลยว่ามันยากที่มันจะประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นปะถ้าคุณแบบช้าๆได้พาเล่มงามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องแบบข้ามขั้นข้ามตอนมันจะมีความมั่นคงในวิชาที่เรียนหรือว่าสิ่งที่เรียนมันจะมีความมั่นคงจนขนาดที่แบบว่าคุณเข้าใจแจ่มแจ้งว่าวิชานี้ที่เราเรียนอะมันเป็นอะไรแล้วก็ดีไม่ดีผลคะแนนออกมาก็คือดีเลิศด้วย ระหว่างนั้นก็อยากให้ระวังนิดนึงในความที่แบบว่าพอมาดูดวงแล้วแบบมีความเหลิงไหมอาจจะแบบทะนงตัวว่าแบบเอ้ยดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีค่อยเป็นค่อยไปของคุณมันอาจจะช้าเกินไปเอาให้มันพอดิบพอดีเนาะเอาให้มันกลางๆแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบช้าเกินไปเร็วเกินไปอะไรแบบเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปที่รู้สึกแบบว่าตัวเองไม่กดดันแล้วก็ไม่ใช่ชิลเกินไปจนปล่อยวางเกินไปอะไรแบบเนี้ย แล้วทุกอย่างจะออกมาดีผลลัพธ์จะออกมาดีมันจะได้สิ่งที่คุณต้องการมันอาจจะแบบไม่ได้เต็มร้อยมันอาจจะแบบเกิน60อย่างเงี้ยมันอาจจะ60-70ประมาณนี้อยู่ที่ความตั้งใจของคุณถ้าคุณมีความตั้งใจมากแค่ไหนมันก็มีโอกาสที่จะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าคุณไม่ตั้งใจมันก็มีโอกาสที่จะตกลงได้อย่างแน่นอนโอเคต่อไปขอดูในเรื่องของ การเงินหน่อยค่ะ ในเรื่องของการเงินเรามองว่ามันอาจจะมีช่วงที่แบบมืดแปดด้านเพราะว่าค่าใช้จ่ายแบบเหมือนเงินไม่พอกับค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเราไม่แน่ใจว่าค่าใช้จ่ายที่คุณถือไว้หรือว่าที่คุณมีอ่ะมันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนอะไรที่ไม่จำเป็นก็พยายามลดไว้ก่อนนะเพราะว่าเรามองว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายแบบฉุกเฉินเข้ามาทำให้คุณต้องใช้จ่ายหรือว่าดีไม่ดีอาจจะแบบอยู่ดีก็เป็นเสาหลักของคนในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย แล้วก็พอเหมือนผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นได้อะคุณก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นแต่ถามว่าในเรื่องของการเงินมันจะมีโชคด้านการเงินเข้ามาบ้างไหมคือมันไม่ได้มีนะมันเหมือนกับว่าคุณมีเงินเดือนมีเงินเดือนมีเงินเก็บมีเงินอดิเรกอะไรแบบนี้แบบมีเงินจากงานอดิเรกอะไรแบบเนี้ยมันก็คือทำให้คุณมั่นคงได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็อาจจะเป็นแค่คุณคนเดียวแหละที่เป็นคนที่แบบว่าแบบใช้จ่ายแบบภายในครอบครัวอาจจะแบบค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถ ค่าที่ค่าแบบ ค่าเทอมค่าอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบคุณเองที่ออกคนเดียวทั้งที่คนในบ้านมีหลายคนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันมันเหมือนภาระหน้าที่มันอยู่ที่คุณแต่ถามว่าแบบคุณเดือดร้อนไหมก็มองว่าตัวคุณเองก็มีอิสระให้กับตัวเองเหมือนกันมีความมั่นคงให้กับตัวเองเหมือนกันคุณเองอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่จัดสรรในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีก็ได้แต่ถามว่าแบบมีเรื่องการเงินเข้ามาไหมคือเรื่องการเงินไม่ได้มีเข้ามานะมันก็คือเงินเดือนปกติแบบมีโชคก้อนใหญ่อะไรแบบนี้คือไม่แต่มองว่าตัวคุณเองอะรู้จัก balance ทุกอย่างมันก็เลยไม่ได้ติดขัดอะไรขนาดนั้น แต่อยากให้ระวังก็แค่เรื่องแบบว่าของที่ไม่จำเป็น ถ้าจะซื้อของที่ไม่จำเป็นก็ต้องชัวร์ในระดับหนึ่งว่า ซื้อแล้วไม่เดือดร้อนโอเคปะถ้าซื้อแล้วเดือดร้อนก็อย่าซื้อเสียดายเงินแล้วก็มันอาจจะทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังได้โอเคประมาณนี้ละกัน โอเคต่อไปนะคะขอดูความรักคนโสดหน่อยค่ะ ความรักคนโสดสนิท เก็บตัวเก็บใจมากเวอร์ยังไม่พร้อมที่จะมีใครยังมีความสุขกับตัวเอง happy กับคนในครอบครัวแบบอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขดีหรือบางคนอาจจะแบบอยู่กับเพื่อนกับฝูงอะไรแบบนี้ก็มีความสุขแล้วอย่าเพิ่งมีเลยครอบครัวแต่ว่าถ้าเข้ามาก็ไม่ว่ากันอ่ะ งงๆนะแต่ว่าถ้าให้ตัดสินใจก็เลือกที่จะรักตัวเองดีกว่ารักครอบครัวดีกว่าอยู่กับครอบครัวดีกว่า happy มีความสุขแล้วอะไรแบบนี้ดีไม่ดีก็แบบมีน้องหมาน้องแมวอะไรแบบนี้ก็เลยแบบไม่จำเป็นต้องมีความรักนะตอนนี้ก็ได้ feel นั้นแล้วก็เดี๋ยวขอดูคนโสดไม่ชัดเจนเลยค่ะสถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนตอนนี้ก็ happy ค่ะมีความสุขดีกับสถานะนี้แต่ว่าอีกหน่อยก็จะชัดเจนเองชัดเจนแต่ไม่รู้ว่าชัดเจนไปใน way ที่แบบพัฒนาความสัมพันธ์ไหมเพราะว่ามันมีความที่แบบว่าเหมือนหลบๆซ่อนๆกันอยู่แบบว่ายังไม่อยากให้ผู้คนรู้อะไรแบบนี้หรือว่าอาจจะแบบคบกันเงียบๆก็ได้สำหรับบางคนบางคู่ก็อาจจะเป็น feel แบบว่าคบกันเงียบๆค่ะตกลงปรงใจกันแล้วว่าจะเป็นแฟนกันแต่ว่าขอคบกันเงียบๆขอให้ไม่บอกใครอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าใครถามก็คือบอกแต่ว่าถ้าใครไม่ถามก็ไม่ได้บอกมันอาจจะเป็น feel นี้ได้แล้วก็อีกอันนึงก็คือสถานะมีการพูดคุยกันแล้วว่าจะเป็นแบบไหนจะเป็นแฟนไม่เป็นแฟนถ้าไม่เป็นแฟนเราจะเป็นสถานะไหนมากกว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนไหมอะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะมีการพูดคุยว่างั้นมีผลประโยชน์ร่วมกันไหมอะไรแบบนี้ก็อยู่ที่พวกคุณตกลงแต่มองว่ามันจะมีความชัดเจนมากขึ้นในของเดือนนี้เนาะโอเคต่อไปขอดูความรักคนมีคู่หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ความรักคนมีคู่ เรามองว่าความรักคนมีคู่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคจากปัจจัยภายนอกไหมคนในครอบครัวสถานะภาษาหรือว่าศาสนาความเชื่อความคิดทัศนคติมันอาจจะมีประเด็นพวกนั้นเข้ามาทำให้มีปัญหาในส่วนในความสัมพันธ์ของคุณสองคนในช่วงแรกๆแต่พอมีการพูดคุยปรับความเข้าใจเอาอกใจกันแล้วก็เหมือนพยายามปรับจูนเข้าหากันอะเหมือนอาจจะเป็นการคุย deep talk มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้โอเคเข้าใจแล้วก็ปรับจูนให้มันแบบว่าลงตัวกันมากขึ้นเนาะ ใส่ใจกันมากๆหน่อยเนาะ ใส่ใจกันมากๆ ลองไปทำ activity หรือว่าลองไปทำสิ่งใหม่ๆ หรือว่าหาอะไรที่แบบว่า มันทำให้รู้จักกันมากขึ้นอะการที่แบบว่าเหมือนถ้าคุณคิดจะใช้ชีวิตไปในชีวิตคู่อะเนาะมันก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อาจจะต้องลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอาจจะแบบ24 ชั่วโมงลองอยู่ด้วยกันว่าเป็นยังไง work ไหมไปด้วยกันได้ไหมนิสัยเข้ากันได้ไหมทัศนคติโอเคไหมอะไรแบบเนี้ยรับได้ไหมกับการที่เป็นแบบนี้บางคนอาจจะแบบ เป็นคนทำงานตอนดึกค่ะอะไรแบบเนี้ยก็เลยนอนนอนเช้าตื่นบ่ายอะไรแบบเนี้ยกับอีกคนนึงแบบ ตื่นเช้านอนอะไรแบบเนี้ยคือช่วงเวลามันไม่ตรงกันอะไรแบบเนี้ยก็ต้องดูว่าแบบจะเข้ากันได้ไหมถ้าเข้ากันไม่ได้ก็โอเค แบบจะ fade หรือว่าจะพยายามปรับจูนกันให้มัน balance กันอะไรแบบเนี้ยก็อยู่ที่พวกคุณตกลงกันเนาะ ต่อไปขอดูในเรื่องของคนแต่งงานนะคะคนแต่งงานสถานะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้คนแต่งงานอาจจะมีเรื่องให้คิดให้เครียดในความสัมพันธ์ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะมีความคิดความเครียดในเรื่องที่แบบว่า ย้ายออกมาอยู่กันเองสองคนอะไรแบบเนี้ย มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะจากเมื่อก่อนอาจจะอยู่กับคนในครอบครัวมันอาจจะต้องมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากมีข้อกังวลเยอะแยะว่าแบบ support กันไหวไหมจะไปกันรอดไหมซึ่งแน่นอนว่าคุณสองคนในเรื่องของการเงินอ่ะก็พยายามสร้างเงินหาเงินที่มันแบบว่ามีความมั่นคงมากขึ้นอาจจะแบบเริ่มทำนู่นทำนี่อะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่างเพื่อให้มีเงินอะมาค้ำจุนแล้วก็พยายามแบบสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคงมีความแบบว่าพอเพียงมันเป็น way นั้นเหมือนแบบพยายามไม่อยู่นิ่งกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนเหมือนพยายามที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มีความมั่นแบบให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นจับมือกันมากขึ้นแล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันมากขึ้นจากแรกๆที่อาจจะคิดอาจจะเครียดอยู่ฝ่ายเดียวแต่พอแบบนานๆไปก็มีการพูดคุยมากขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนาะ ถ้าอยากทำอะไรก็ทำคู่กับแฟน ลองคุยปรึกษากันว่าอะไรที่สามารถทำร่วมกันได้อะไรที่ทำร่วมกันได้มันอาจจะส่งผลดีกว่าที่คิดก็ได้แต่ก็อยู่ที่พวกคุณสองคนว่าจะตัดสินใจยังไงเนาะถ้าจะทำร่วมกันก็อาจจะต้องดูหน่อยว่ามันมีข้อ ผิดพลาดตรงไหนไหมหรือมีข้ออะไรที่ต้องคอยระวังไหมแบบอาจจะมีบางคนที่แบบว่าโอ๊ยไม่ค่อยชอบทำตรงนี้อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันก่อนเนาะว่าจะทำตรงนี้แล้วใครจะดูแลส่วนไหนอะไรยังไงเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังเนาะโอเคค่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไรคุณสองคน ไพ่แนะนำอยากบอกอะไร ราศีเมถุน ไพ่บอกว่าให้แสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา บางคนอาจจะแบบว่าทำอะไรแล้วก็ยังไม่เป็นตัวของตัวเองไหม หรือว่าอยู่กับชีวิตคู่แล้วแบบยังไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ก็คือให้แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา จะได้รู้ว่าศักยภาพของคุณมีมากน้อยแค่ไหน มันจะได้เอามาปรับใช้ได้เนาะ แล้วก็ สำหรับคนโสดถ้าอยากมีแฟนก็โชว์ตัวบ่อยๆ อาจจะแบบลงรูปโซเชียลหรือออกไปท่องเที่ยวข้างนอกบ้าง ไม่ใช่อยู่แต่บ้าน อะไรแบบนี้ อยู่แต่บ้านแล้วเมื่อไหร่จะได้ละแฟนอะเป็นเวนั้นเลย โอเค สำหรับใครที่แบบอยากมีแฟนก็เปิดเผยตัวตนออกมา พาไปออกไปสู่โลกภายนอกเนาะ ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วอยากเลื่อนขั้นเป็นแฟนก็พยายาม เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอย่าไปเสริมแต่งอะไรที่มันไม่ใช่ตัวคุณ บางทีการที่ไม่ใช่ตัวคุณแล้วเขาอาจจะจับความรู้สึกได้ คือตัวเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเนี่ยตัวคุณไม่ตัวคุณ แต่มันอาจจะมีความรู้สึกที่เขารู้สึกว่า แบบนี้ฉันไม่โอเคแบบไม่ค่อยชอบเลยอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นเวนั้นได้ คือคุณเป็นตัวของคุณอะมันอาจจะดีกว่าก็ได้ โอเคค่ะ ประมาณนี้สำหรับราศีเมถุน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์ OA มาได้เลยนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่พลังงานดีๆค่ะ